ซ้อม เพื่อจะแข่ง N1 นะครับรอบ Qualify ที่บ่อตวัดเบ็ดนะครับ วันนี้ก็มาซ้อมกับเหยื่อ มัสตังโงนะครับ ตอนนี้น่าจะเป็นเรื่องที่ยากแล้ว เพราะว่ากฎกติกาของ ทาง N1 เนี่ยคือห้ามถอยนะครับ ให้ลุกได้นะ ห้ามถอยนะครับ แล้วปลาที่ตวัดเบ็ดนะครับ เป็นปลาที่มีขนาดใหญ่ เพราะว่าเป็นบ่อที่เปิดมานานแล้วปลาไม่ได้เอาออกนะครับ จำกัดคันระยะ 4.5 นะครับ แล้วก็ถ้าเราใช้สายใหญ่งัดอะโอเค มันก็ได้อยู่ใช้คันแข็งแต่ว่าด้วยปลาที่มีประสบการณ์สูงนะครับ ดังนั้นการกินเขาก็จะ ละเมียดละไม นะครับ ตอนนี้ เราก็เลยโอเคปลาเขายอมแล้วดูขนาดปลานะครับ ขนาดปลาเขาไม่ใช่ขนาดเล็กๆที่ตวัดเบ็ดนะครับ
ระวัง
ดังนั้นเราก็เลยจำเป็นจะต้อง
ห้ามถอยหลังด้วยใช่ไหม
ใช่ให้ลุกได้อย่างเดียวนะครับ โอเค เราต้องเก็บเองด้วย
ระวัง
จริงๆปลามันยอม2รอบแล้ว แต่เรายังไม่มีโอกาสเก็บปลานั่น เส้นสายเอ็นที่ใช้ตอนนี้8 ปอนด์ 6 ปอนด์นะครับเมน8ชิง6
คันแหละ
อันนี้เป็นคันหัวนะครับแชมลูที่มีเวท กลาง ดังนั้น มันจึงซับแรง เราจึงไม่จำเป็นต้องใช้สายเส้นใหญ่ครับ โอเค เดี๋ยวเราก็ จะ ซ้อม นะครับ อีกแค่วันนี้แล้วเราก็จะไม่ซ้อมแล้วเก็บความมั่นใจไว้ไปแข่งในวันที่ 20 นะครับ แล้วผมจะถ่ายทอดความรู้สึกในการแข่งให้ได้ชมกัน อยากจะจูบมันเหลือเกินแต่ไม่ไหว เดี๋ยวอ้วก
โอเคบ๊ายบาย
3 เอง
<laughs> มาตกกี่ชั่วโมงอะ
ไม่ได้นับเลย
เดี๋ยวทดเวลาเดินนะ เนี่ยมาตกปลากี่ชั่วโมง ทดเวลาเดินห้างเซเว่นนะ
<laughs>
ฮะโอเคอะ
ข้างอะไร ปลาคำไข่เลย
เนี่ยแบบ โอ้จริงเสียง นั่งเล่นได้ไหมไม่ได้ค่ะ
ได้นั่งเล่นก็ได้
ตัวหน้าต้องนั่งเล่นนะ
นั่งเล่นเดี๋ยวก็ได้
ปลาตัวนี้กี่โล
ต้องขึ้นก่อน ดูได้
เอ้ยกะระยะจากไอ้นี่ดิ
ก็ต้องดูแหมไม่มีใครกะน้ำหนักมืออย่างนี้ได้หรอก
ก็เห็นปลาขาดก็ว่าโอ้ปลาตัวใหญ่ <laughs> ดำไปแป๊บเดียว ปลาอะไรส้ม
ส้มฮะ วันนี้2 โลกว่า เกือบ3 โล โอ้เกิน ท้องใหญ่ นี่เกินแน่นอน ประมาณ3 โลนิดๆ
ตัวที่
หักลม
Earth Day. Freedom in my life.